สวัสดีครับมาพ้อกับช่องหนุ่มภูพานนะพี่น้องนะ นี่ก็มาหาหอยครับรอ จะได้ลงเอาพุ่นแล้วครับน้ำลงซ่าซ่า บรรยากาศ ตรงหาดคนลงมาเล่นที่กันนะพี่น้อง รอน้ำลงพี่น้อง จะลงซ่าเถอะ นี่ครับพี่น้อง นี่เรามองหาหอย นี่ต้องก้อนหินเลยพี่น้องแม่นวัดมีแต่หอย คนเขาก็ลงมาเล่นหาดกัน วันนี้วันอาทิตย์เนาะเขาก็มานอนกลางเต็นท์นอนน้ำผม นะครับ บรรยากาศฝั่งนั้นกับมาเลเซียพี่น้อง โอ้ยครึ้มฝนมาแล้ว ฝนที่ตกวันนี้ ฝนตกฝนคนหลายครับ ฮ้อนเขาจะลงมาอาบน้ำเลยพี่น้องละ ตอนนั้นหนุ่มภูพานก็จะลงคือกัน ฮ้อน นี่ครับ มองหาหอย อ๋อ คิดเบ็ดมัน ถือปลาบ่พี่น้อง บรรยากาศมันดีอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าแดดพิษแต่แดดนะลมดีอยู่ เขาได้ปลาบ่พี่น้อง แคมป์ครับเลาะแคมป์ ของหอพักพี่น้อง นี่ลงไปหาเพื่อนแล้วหอย น้ำลงแน่แล้วล่ะ บรรยากาศ คันมัน บ่แดดนี่สิคักอยู่พี่น้อง ครึมๆจักหน่อยเนาะ ชมบรรยากาศ มาเลเซียครึ้มฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยอย่าตกเด้ออย่าตกเด้อ หาหอย ได้หอยจากต้มเอาละ ชมบรรยากาศไปนำกันพี่น้อง นี่หมองคนเขาอยู่เขานอนกันเลยครับเขาพักกันสิแหละ แนวว่าปูนอน ริมทะเลเนาะพี่น้อง คนเขาก็มาเล่น แม่บ้านเนาะพี่น้อง มาพักเขาก็มา วันอาทิตย์แล้วเขาหยุด เฒ่าแก่เขาหยุดให้พักวันอาทิตย์เขาก็ออกมาพักผ่อน เล่นหาด แต่ว่าหนุ่มภูพานเนี่ยมาหาหอยอย่างเดียวพี่น้อง นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องอย่าลืม เป็นกำลังใจให้หนุ่มภูพานเนาะพี่น้องเนาะ ถึงสิบ่ค่อยได้ลงคลิปก็บ่ค่อยบ่มีเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ก็โดนๆอาทิตย์ละ คลิปสองคลิป มันบ่มี ได้ถ่ายไปเฮ็ดงานเขาก็บ่ให้ถ่ายคลิปเนาะหม้องเฮ็ดงานก็ได้ สิลักถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอก เอา สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณครับ